เหรียญและพระผง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ หลังพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ณ องค์ประธานพุทธมณฑลนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า ปี ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางคณะสงฆ์และรัฐบาลไทย จึงเห็นสมควรอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวง สาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานณหอสมุดพระพุทธศาสนา ณ องค์ประธานพุทธมณฑลนครปฐม ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นับจากเวลานั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาถึง ยี่สิบสอง ปี ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว มาประดิษฐานณท้องสนามหลวง เป็นการชั่วคราวในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เป็นมิ่งมงคลทั้งแผ่นดินไทยและชนชาวไทย